สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกคนด้วยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง BeforeTheMatch นะครับ ประจำวันศุกร์ที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ วันนี้ก็จะมาพูดคุยก่อนเกม เอฟ เอ คัพรอบรองชนะเลิศนะครับ ผมก็ ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีฟุตบอลแหละครับ แต่ว่ามันเป็นแชมเปี้ยนส์ลีกนะ ก็ได้บทสรุปแล้วนะครับ ผมรอบรองชนะเลิศว่าเหลือใครบ้างนะครับ สี่ทีมเราก็นะบางคนก็อาจจะเอาใจช่วยทีมจากอังกฤษนะครับ ผมไม่ว่าจะบอลยุโรปรายการไหนก็ตามนะครับ เพราะว่าค่าสัมประสิทธิ์นะครับ ผมในการเพิ่มโควต้าพิเศษเป็น ห้า ทีมในการไปเล่นฟุตบอลยุโรปอะไรประมาณนี้นะหลายคนก็เอาใจช่วยแต่ว่าสุดท้ายมันก็ผมว่าน่าจะกึ่งๆเป็นทางการแล้วแหละสำหรับโควต้าพิเศษที่จะเป็นของอิตาลีกับเยอรมันนะครับผมคืออย่างอิตาลีเนี่ยมันได้เรียบร้อยแล้วนะครับผมมัน official ไปแล้วนะครับผมแบบค่าสัมประสิทธิ์เขาเยอะนะครับส่วนเยอรมันเนี่ยถึงแม้จะเหลือไม่กี่ทีมนะแต่ว่าคือคุณลองนึกภาพแล้วกันว่าทีมจากอังกฤษมันเหลือแค่ทีมเดียวอ่ะคือแอสตันวิลล่านะครับผมในบอลคอนเฟอเรนซ์ลีกมันมันค่าสัมประสิทธิ์มันคงสู้ทีมในเยอรมันไม่ได้หรอกอะผมมองอย่างนี้นะนะครับผมเพราะว่าตอนนี้เขาเขานำอยู่แหละแต่ว่าอังกฤษเนี่ยมันมันค่อนข้างที่จะแบบว่ามันมันยากนิดนึงอ่ะนะผมนอกจากว่าวิลล่าไม่ไปคว้าแชมป์คอนเฟอเรนซ์ลีกแล้วทีมจากเยอรมันทำผลงานได้แย่หมดเลยอะไรเงี้ยตกรอบหมดตกรอบเกลี้ยงหมดเลยอะไรเงี้ยนะครับผมมันมันอยู่จุดนั้นแหละนะครับผมมันก็เลยคะแนนความห่างอะไรเงี้ยมันมันอาจจะแบบประมาณว่าห่างหลักจุดทศนิยมอ่ะแต่มันก็สำคัญไงมันก็เป็นแต้มสำคัญไงนะครับผมแต่กลายเป็นว่าทั้งซิตี้ทั้งอาร์เซนอลตกรอบไปมันก็แบบเอ่อเป็นผลดีกับผลร้ายไปไปในตัวแล้วกันผมมองงี้นะเพราะว่าหลังจากนี้ฟุตบอลทุกเกมในพรีเมียร์ลีกนะครับที่ทั้งสองทีมลุ้นแชมป์กันอยู่เนี่ยทั้งซิตี้ทั้งอาร์เซนอลแล้วก็รวมถึงลิเวอร์พูลที่ตกรอบไปด้วยเนี่ยมันคงจะเป็นฤดูกาลที่แบบเข้มข้นมากๆอ่ะต่างคนต่างแบบโฟกัสเป้าหมายเดียวกันเลยทีนี้เป้าหมายเดียวส่วนซิตี้อ่าโอเคมันมี เอฟ เอ คัพใช่ไหมแต่ว่ามันมันความซวยมันตกมาที่เชลซีเหมือนกันนะเพราะว่าถ้าใครดูซิตี้ในยุคเป๊ป กัวร์ดิโอลามันเป็นทีมที่แบบอ่าคล้ายๆแบบโรคจิตนิดนึงอ่ะผมพูดผมพูดตามตรงเลยนะแบบอาจจะแบบดูโรคจิตนิดนึงเพราะอะไรเพราะว่า คือผมมองว่าถ้าอย่างซิตี้เข้ารอบไปเนี่ย บอล เอฟ เอ คัพมันอาจจะ โฟกัสไม่ได้เต็มร้อยอ่ะ เออเข้าใจปะ เขาอาจจะต้องแบบผ่อนลงนิดนึงอะไรเงี้ยไม่ใช่แบบเต็มสูบ แต่ว่าการที่เขาตกรอบแชมเปี้ยนส์ลีกไปแล้วเนี่ย เกมเนี่ย ผมบอกตามตรงนะ ถ้าเขาไม่เน้นก็ไม่รู้จะเป็นเน้นอะไรแล้วอะต่อให้ในลีกก็ยังมีลุ้นแชมป์อยู่นะแต่ว่า มันก็ต้องการถ้วยที่มันเยอะในฤดูกาลเนี่ยแบบ คือในเมื่อซิตี้มันยังมันมีโอกาสเนี่ยเข้าใจปะมันมีโอกาส มันก็แบบพยายามจะทำให้ได้อะไรประมาณเนี้ยก็เลยแบบความซวยมันเลยมาตกอยู่ที่เชลซีอ่ะ เออผมบอกตามตรงนะ ในรอบเนี้ย เสิร์ฟไปเจอจับเจอกันอย่างเงี้ยนะครับผม มันช่วยไม่ได้ นะครับผมก็อ่ะ หลายๆคนก็มองว่าแบบเอ้ย อาจจะผ่านก็ได้เพราะว่าเชลซีเล่นทีมใหญ่ดี คือผมบอกตามตรงนะ ถ้า ถ้าเกมวันพรุ่งนี้เราไม่ได้เล่นเหมือนกับตอนที่เราไปเจอที่เอติฮัดกับสแตมฟอร์ดบริดจ์ ผมว่ายาก ถ้ายังคงฟอร์มไม่เหมือนเกมนัดอย่างนั้นนะ ที่เราเสมอกันทั้งสองเกมเนี่ย นะครับผมถ้าเรา ไม่สามารถโชว์ฟอร์มได้ขนาดนั้นอะ ตามมาตรฐานอย่างนั้นเลยนะเป๊ะๆเลยนะ ผมว่าค่อนข้างยาก อืมค่อนข้างยาก นะครับผม นะโอเคก็ ไปว่ากันถึงบทสัมภาษณ์โปเชติโน่แล้วกันนะผมเขาว่ายังไงกันบ้างนะครับไปดูกัน นักข่าวเขา เอออย่าลืมอย่าลืมนะครับก็เวลาเนี่ยรู้สึกจะ ห้าทุ่มป่ะเดี๋ยวผมดูเวลานิดนึงนะไม่แน่ใจตรงนี้ ห้าทุ่มสิบห้าหรือห้าทุ่มตรงไม่แน่ใจอ่าห้าทุ่มสิบห้านะครับผมเชลซีกับแมนซิตี้นะห้าทุ่มสิบห้านะครับคืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนวันเสาร์ เวลาห้าทุ่มสิบห้านะก็ น่าจะพอดูกันได้เวลามันอาจจะไม่ได้ดึกมากขนาดนั้นนะครับผมน่าจะดูกันได้ นะครับผมก็ติดตามลุ้นตามเชียร์แล้วกัน ผมก็ผมพูดเสมอผมเป็นผู้ชมเอาเอาใจช่วยครับเอาใจช่วย ชนะก็ดีไม่ชนะก็ไม่แปลกใจเนี่ยคือความรู้สึกของผมณเวลานี้นะในการดูเชลซีเนี่ยคือแบบ คือ กระแสส่วนใหญ่ตอนนี้มันมันโน้มเอียงไปทางว่าแบบเฮ้ยโปเชติโน่อาจจะได้คุมต่อใช่ไหม ผมก็บอกแล้วไง ผมก็จะดูเป็นผู้ชมที่ดีต่อไป นะครับผมดูสิ่งที่มันจะเกิดขึ้น นะครับ ถ้าเจ้าของทีมเกิดการเรียนรู้เมื่อไหร่ผมว่าตอนนั้นเชลซีน่าจะกลับมายิ่งใหญ่เหมือนเดิม กลับมาในสู่จุดที่ควรจะเป็น แต่ถ้าเมื่อใดเจ้าของทีมยัง เป็นเด็กน้อย อ่อนประสบการณ์กับการทำทีมฟุตบอลหรือ เอาคนที่ไม่ได้เก่งด้านนั้นเข้ามาให้มันเหมาะสมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็คงจะต้องทำใจว่า เชลซีคงจะ ห่างหายจากสารบบในการเป็นทีมชั้นนำไปอีกสักระยะหนึ่ง นะครับ ตามนี้นะ ผมพูดไว้อย่างนี้แล้วกันนะครับ อ่ะไปดูบทสัมภาษณ์เรื่องปัญหายิงจุดโทษนะพอชเขาบอกว่า ก็หลังเกมเมื่อคืนวันจันทร์เนี่ยก็คุยกันเยอะมากครับ เราฝึกซ้อมการยิงจุดโทษแล้วพูดคุยกันหัวเราะกันด้วยนะ เราทำให้มันชัดเจนหลังจบเกม เรามีการพบกันระหว่างนักเตะและทีมงานผอ.กีฬาก็อยู่ที่นั่น ก็อยู่ด้วยอ่ะประมาณนี้ครับในการเรื่องปัญหาเรื่องยิงจุดโทษอ่ะ เราตอนนี้เราต้องเดินหน้าต่อไป มันจะชัดเจนแล้วครับ เราแล้วว่าพวกเขาเนี่ยนักเตะฉลาดพอและเข้าใจสถานการณ์จุดหนึ่งมันไม่ใช่ภาพลักษณ์ที่เราชอบแต่อีกจุดหนึ่งก็คือดีที่ว่านักเตะแต่ละคนมันอยากรับผิดชอบในการคืออาสาอยากรับผิดชอบเรื่องการยิงจุดโทษมานี่แหละแต่พวกเขาต้องเคารพกฎเกณฑ์มีวินัยเป็นสิ่งสำคัญนะการมีวินัยเป็นสิ่งสำคัญนะครับ ก็ เรื่องยิงจุดโทษเนี่ยอาจจะรวมถึงเกมนี้กับกับซิตี้ก็ได้นะ ความเป็นไปได้ที่จะโดนจุดโทษเนี่ยนะครับผมเพราะจะบอกว่าเราก็พร้อมแล้วครับแต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่ามันจะไปถึงตรงนั้นหรือเปล่า แต่เราฝึกซ้อมอยู่ครับซ้อมยิงจุดโทษมาเนี่ยนะ เราชัดเจนครับ แบบความคิดของเขาชัดเจนเป็นเรื่องยากนะที่จะคาดเดาว่าจะเกิดอะไรขึ้นแต่เราพร้อมแล้วนะครับผม ก็ฟังฟังไว้นะนะครับผมโค้ชคำพูดไว้สำหรับโปเชติโน่พูดเอาไว้นะครับ แล้วก็ความยอดเยี่ยมของโคพาลเมอร์นะครับก็ ชาบูกันต่อประมาณนี้นะครับ พอสก็บอกว่ามันเป็นผลจากการยิงประตูและเพื่อนร่วมทีมเนี่ยจ่ายบอลในจังหวะที่มันเหมาะ พอดิบพอดีประมาณนี้นะครับ ก็เราพูดตรงไปตรงมาครับเราเคยไม่เคยตัดสินนักเตะ เมื่อเราเซ็นสัญญามาแต่เป็นเรื่องจริงที่เขา กำลังทำผลงานในทางที่มันดีมากอ่ะเนี่ยตอนเนี้ยเป็นเวที่แบบดีมากๆนะครับ ซีซั่นแรกเนี่ย ต้องลงเล่นอย่างสม่ำเสมอประมาณนี้นะครับเราต้อง ระมัดระวังด้วยเพราะว่านักเตะยังอายุน้อย เขายังสามารถเติบโตและยกระดับในด้านต่างๆในเกมกับของเขาได้เนี่ยเวลาลงไปเล่นอะไรเงี้ยยกระดับทีมหรือยกระดับการเล่นของเขานะครับ การเขาเจอซิตี้ไปสองเกมแหละก็คือเกมในลีกนะครับผมทั้งเอติฮัดแล้วก็สแตมฟอร์ดบริดจ์ใช่ไหม เอ่อเหมือนกับว่าตัวโคแบบเหมือนเขารู้สึกว่าต้องขอบคุณกับขอบคุณมากๆกับกับซิตี้นะกับเป๊ปด้วยนะครับที่ เอ่อ พวกเขามักจะ มองว่าแบบ อ่าเขาไม่ใช่นักเตะประเภทที่แบบ มีจะมีอะไรบางอย่างอยู่ข้างในนะเขาเข้าใจอย่างถ่องแท้ว่าบางทีเนี่ย มันเป็นเหตุผลที่แตกต่างกันที่เขาต้องการพิสูจน์ที่สโมสรอื่นอะไรประมาณนี้นะครับเขาขอบคุณแมนซิตี้ครับที่ให้โอกาสย้าย ไปอยู่กับสโมสรอื่นประมาณนี้นะครับ ก็ ก็คือทุกวันนี้ผม ผมก็ปกตินะมันไม่ได้แบบว่า จะว้าวอะไรขนาดนั้นเพราะว่า มันก็ต้องตอบคำถามเดิมที่ผมเคยถามไว้ในคลิปก่อนบอกว่า นี่ขนาดมีโคพาลเมอร์อยู่ในทีมนะตอนเนี้ย แต่ว่าไอ้เพื่อนร่วมทีมที่มันอยู่ข้างๆกายเขาเนี่ย มันก็ยังมีข้อผิดพลาดมันก็ยังมีอะไรที่มันทำให้แบบชวนหงุดหงิดอ่ะเข้าใจใช่ไหม ไม่ต้องไปยกตัวอย่างว่า โคพาลเมอร์เป็นเอเดนอาซาในการยกระดับทีมหรือแบกทีมอ่ะ มันแบกครับมันแบกผลงานอ่ะมันแบกทีมในในมุมที่แบบว่า เอ่อ มันช่วยให้ทีมไม่ให้มันแย่ไปกว่านี้อ่าผมพูดผมพูดอย่างนี้เลยนะพูดแบบนี้เลยแล้วกันคือเขาช่วยให้ทีมเชลซีไม่แย่ไปกว่านี้ แต่ไม่ใช่ว่ามันจะดีขนาดนั้นอ่ะเข้าใจปะไม่ใช่ดีเลยอ่ะ ถ้าดีเลยเราต้องลุ้น top four แล้วครับ ผมต้องพูดตามตรงนะ เราต้องลุ้นเราต้องไม่แพ้ลิเวอร์พูลอ่ะเข้าใจปะ เออเราต้องไม่แพ้ลิเวอร์พูลในคาราบาวอ่ะถ้ามันดีไปแล้วอ่ะดีไปเลยเขาแบกทีมแล้วทำให้ทีมประสบความสำเร็จคือ ในแต่ละฤดูกาลเนี่ยบทสรุปผลงานทั้งหมดก็คือถ้วยรางวัลนะ trophy นะครับ มันไม่ใช่แบบว่าเอ้ยตอนเนี้ย คือมันมันแค่ผลงานส่วนตัวไงเข้าใจปะ แต่เราต้องการผลงานให้ทีมมันดีไปด้วย ไม่ใช่ผลงานนักเตะส่วนตัวคนเดียว เปรียบเทียบแบบอาซาไม่ได้นะครับไม่ได้ไม่ได้อาซาเขาพาเราเป็นแชมป์นะ เออเขาแบกเราพาเป็นแชมป์นะไม่ใช่แบกเราเพื่อให้เชลซีไม่แย่ไปกว่านี้ อ่าเห็นปะ คือถ้าผมพูดแล้วมันค้านสายตาไงคอมเมนต์มาแล้วกันเดี๋ยวผมจะตอบให้เลยว่ามันคืออะไรยังไงนะครับคอมเมนต์มาเลยนะครับผมผมไม่ไม่ขัดนะ แต่ถ้าเป็นทีมอื่นเนี่ยมึงไปไกลๆ ไกลๆเลยนะมึงอย่ามายุ่งกับพื้นที่นี้นะครับถ้าเป็นทีมอื่นนะ นะครับ เห็นทุกวันนี้ดราม่ากันเยอะเรื่องอินฟลูเอนเซอร์ฟุตบอลเนี่ย นะครับดีนะผมช่องไม่ได้ใหญ่มาก แต่ก็ลองอ่ะถ้าแบบถ้ามันมีดราม่ามาผมก็สวนได้อ่ะเออผมก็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 จำเป็นก็ต้องสู้อ่ะ เข้าใจไหม นะครับผมแต่ว่า เราพูดด้วยเหตุผลแล้วกัน นะครับผมก็ไฟเต็มที่อ่ะถ้ามันมาจริงๆนะ นะครับผมไม่ว่าจะเป็นทีมไหนนะมันมี จุดที่เราเป็นจุดอ่าจุดขายของเราได้ของเชลซีว่าเรามีอะไร นะครับผมไม่ว่าจะเป็น เมื่อก่อนเป็นยังไงอะไรยังไงเราเรามีจุดขายอยู่แล้วเราสามารถเถียงกับทีมอื่นๆได้ ไม่ต้องกลัวนะครับนะ อ่ะเราไปว่ากันต่อครับในเรื่อง อ่า เอฟ เอ เขาเหมือนประกาศว่าเขาจะยกเลิกการ replay นะนะครับผมในซีซั่นหน้าแบบ ยกเลิกหมดเลยคือจบก็จบในเกมไปเลยอะไรประมาณนี้นะครับผมมันก็ พอชก็บอกว่า เขาเป็นโค้ชที่โชคดีมาก ที่ได้คุมทีมมาหลายระดับ ไม่ว่าจะไม่ใช่แค่สโมสรชั้นนำเท่านั้น คือตัวเขาเองนะเข้าใจครับกับสโมสรต่างๆที่ รู้สึกหงุดหงิดเวลาต้องลงเล่นในเกม replay นัด replay นะครับผมนะ แล้วก็พูดต่อเรื่องโคลพาลเมอร์ในเรื่องการพัฒนาของเขาครับจำเป็นต้องพัฒนาต่อไปอีกนะเพราะว่า พอชเขาบอกว่าเพื่อซึมซับความกดดันในการเล่นพรีเมียร์ลีกอย่างต่อเนื่อง ก็ต้องอย่าลืมจุดหนึ่งนะครับคือโคลพาลเมอร์ได้เล่นเต็มเต็มซีซั่นเพิ่งซีซั่นนี้ซีซั่นแรกนะที่แบบได้เล่นเต็มเต็มเลยแบบได้โชว์ศักยภาพเต็มเต็มอ่ะเพราะตอนอยู่ซิตี้ไม่ได้ลงขนาดเนี้ยเข้าใจปะเข้าใจในมุมตรงนั้นใช่ไหม คือเขาได้ลงป่าปลายอ่ะมันไม่ใช่ลงตลอดเนี่ยเป็นตัวความหวังของทีมเป็นตัวสำคัญของทีมเขาไม่เคยนะ ต้องพูดตรงนี้นะครับต้องพูดตรงนี้ไว้ก่อนนะครับ พอชก็บอกต่อไปว่าตอนนี้คุยกับสตาฟโค้ชอยู่ว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการใช้ชีวิตส่วนตัวของเขาบางทีเนี่ย เขาอาจจะต้องหันมาใส่ใจตัวเองนะครับผมในเรื่องที่แตกต่างจากเมื่อก่อนที่เขาดูอาจจะไม่ต้องใส่ใจอะไรมากนะครับเราต้องระมัดระวังครับแน่นอนครับเรามีประสบการณ์ในการจัดการเรื่องแบบนี้กับนักเตะอายุน้อยจนกลายเป็นนักเตะที่ยิ่งใหญ่นะครับผมคือทีมสตาฟพอชใช่ไหมทำใครเป็นนักเตะที่ยิ่งใหญ่แฮร์รี่เคนใช่ไหม หรือชอตซองฮึนมินหรืออะไรพวกนี้ใช่ไหม เอ็มบัปเป้หรือเมสซี่อย่างเงี้ยที่เขาไปคุมมาใช่ไหม เออนะครับผมก็แล้วแต่เขานะเออแล้วแต่เขาเขาจะพูดนะครับผม การลงเล่นที่เวมบลีย์นะครับก็คือพอชเขาเคยคุมสเปอร์ในช่วงที่แบบ ย้ายมาเล่นที่เวมบลีย์ทั้งฤดูกาลนะครับผม เอ่อพอชเขาบอกว่า ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีนะอาจจะเป็นจุดที่ดีสำหรับทีมก็ได้นะนักเตะที่เคยลงเล่นแล้วมันก็มีความเป็นได้ครับที่จะลงเล่นอีกครั้งนึงที่นี่ นั่นอาจเป็นตัวช่วยที่ดีสำหรับคุณนะคุณจะได้ อ่า มีสติอารมณ์สามารถสงบสติอารมณ์ได้มากขึ้นผ่อนคลายขึ้นประมาณนี้ และเข้าถึงรูปเข้าถึงเกมในรูปแบบที่แตกต่างออกไปได้นะครับผม การเตรียมการเตรียมตัวแล้วก็นักข่าวเขาแซวว่าเหมือนในห้องทำงานของพอชต้องมีมะนาวตั้งอยู่ด้วย เป็นเลมอนอ่ะมะนาวเลยแล้วกันอ่ะเลมอน คือ ลูกมันจะใหญ่หน่อยอ่ะไม่ใช่แบบมะนาวบ้านเราทั่วๆไปนะไม่ใช่นะเอาแบบเป็นเลมอนอ่ะเออนะอย่างนั้นนะนะครับผม นักข่าวก็แซวนะพอชบอกว่าตัวเขาเองชอบครับให้แบบมีมะนาวตั้งอยู่ในออฟฟิศของเขาอ่ะนะครับผม ผมไม่ใช่ไม่ไม่ได้เชื่อเรื่องโชคลางอะไรนะแต่ว่า มันจะมันจะช่วยหรือไม่เนี่ยผมก็ต้องเชื่อหรือเปล่าเนี่ยผมไม่รู้นะครับผมมันทำให้ผมรู้สึกสบายใจมากกว่าเออมันเหมือนกับ แบบพอเวลามานั่งในออฟฟิศในสำนักงานแล้วคือเหมือนกับอยู่ในบ้านของตัวเองในตอนนี้ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ เหมือนแกรี่นิวิลเขาเหมือนพิสูจน์นะครับผมแบบเชลซีพิสูจน์ให้กับแกรี่นิวิลเห็นประมาณนั้นนะครับผมพอชบอกว่า ผมไม่ใช่คนที่มีความรู้สึกแย่นะเมื่อสิ่งต่างๆเกิดขึ้นเพราะว่ามันเป็นเหตุการณ์พิเศษ ผมหวังว่าเราจะชนะและเข้าผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศต่อไปนะครับผมแต่ผมจะไม่ไป ที่เวมบลีย์โดยคิดเรื่องนั้นนะครับผม ผมมีความทรงจำที่ดีมากมายจากเวมบลีย์ นะครับผมผมหวังว่าสักวันหนึ่งเนี่ยเราจะได้ชูถ้วยที่เวมบลีย์ นั่นคือความฝันของผมแต่แน่นอนนะครับ ผมไม่มีความรู้สึกแย่ๆที่จะ อ่า คล้ายๆแบบจะเอาชนะเกมแล้วก็ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศคือเขาจะไม่มองมุมมุมลบเลยประมาณนี้ครับที่พอชก็พูดเอาไว้นะครับ แล้วก็เรื่อง ช่วงต่อเวลาพิเศษนะครับผมเพราะว่า อย่างเชลซีไหมรอบชิงอ่ะกับลิเวอร์พูลอะไรการจัดการอะไรต่างๆมัน มันมันมันผิดแปลกไปโดยสิ้นเชิงประมาณนี้นะครับผมมัน มันจะมีแบบคล้ายๆแบบเขาถามพอชว่าแบบจะจัดการยังไงนะในเรื่องแบบนี้นะครับผมเรื่องต่อเวลาพิเศษพอชบอกว่า มันจะเป็นเกมที่แตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิงครับนักเตะหรือสตาฟเองอ่ะ ได้ฝึกสอนสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ในวงการฟุตบอลเนี่ยคุณจะไม่มีวันพบกับการกระทำที่คล้ายคลึงกันเลยเพราะทุกอย่างมันต่างออกไปนะครับแล้วก็ทิ้งท้ายเรื่องเอ็นคุนคูนะครับผมคือในภาพเนี่ยผมว่าน่าจะทุกคนได้ได้เห็นแล้วก็คือดีซาซี่เอนโซสเตอร์ลิงซ้อมใช่ไหม นะครับผมเอ็นคุนคูเนี่ยซ้อมนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะแบบซ้อม session แบบไหนนะพอสเขาพูดประมาณว่าแบบเขาอ่าพอสบอกว่าเอ็นคุนคูเนี่ยเราต้องประเมินเขาวันต่อวัน ช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยเขาเราประเมินเขาประมาณนั้นนะครับในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ย มีความเป็นไปได้ครับที่จะมีส่วนร่วมที่เวลาซ้อมกับทีมในบาง session ไม่ได้ซ้อมแบบ full training ผมว่าอย่างนี้นะไม่ได้ซ้อมไม่ได้ซ้อมแบบเต็มที่อ่ะ นะครับผมตอนนี้เนี่ยเราต้องดูว่าร่างกายของเขาเนี่ยมันจะพัฒนาการเป็นยังไงจะมีปฏิกิริยาอะไรหรือเปล่านะครับผมเราหวังว่าเขาจะมีส่วนร่วมกับทีมเราในไม่ช้า นะครับก็คืออาจจะมีลุ้นทั้งเอ็นคุนคูทั้งลีสเจมว่าแบบ ช่วงท้ายฤดูกาลอาจจะมีสองคนนี้ขึ้นมาช่วยทีมอะไรประมาณนี้นะครับผมก็ ไม่รู้ว่ามันจะช่วงเวลาแบบอย่างเชลซีเจอหนักๆหรือเปล่าทั้งอาร์เซนอลทั้งสเปอร์ทั้งวิลล่า วิลเอ่ออะไรนะเดี๋ยว อาร์เซนอลต้องเจอใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวนะผมดูแป๊บนึงนะ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ย คือเดี๋ยวเราจบกับซิตี้เราต้องเจออาร์เซนอลกลางสัปดาห์ไงเข้าใจใช่ไหม นะครับผม เออ แล้วก็เจอวิลล่านะครับผมเจอสเปอร์เวสต์แฮมนอตติงแฮมฟอเรสต์ไบรตันแล้วก็บอร์นมัธเนี่ย ผมผมกลัวว่าสองคนนี้มันจะกลับมาช่วงนู้นเลยอะเดือนพฤษภาคมเลยอะที่เราต้องเล่นสี่เกมอะ และไอ้สามเกมสำคัญคืออาร์เซนอลวิลล่ากับสเปอร์เนี่ยอาจจะไม่มีสองคนนี้อะไรประมาณนี้ก็แบบ ก็ ก็ต้องรับสภาพไปอ่ะนะครับผมนะก็โอเคประมาณนี้นะกันครับสำหรับใน ส่วนที่โปเชติโน่พูดเอาไว้ก่อนเกมรอบรองชนะเลิศเอฟเอครับนะครับผมไปดูรายชื่อที่คาดที่ WhoScored ใส่มาครับผมตลกมากเลยนะพอเวลาเห็นภาพใน WhoScored นักเตะซิตี้แม่งไม่เจ็บสักรายแต่ว่าเป๊ปบอกว่าต้องดูทั้งเดอะบอยทั้งฮาแลนด์นะว่าจะพร้อมหรือเปล่านะครับผมมีปัญหาทั้งคู่นะครับผมก็คงอาการไม่นานหรอกมั้งนะครับผม ก็อ่าซิตี้เขาใช้โอเตก้าแหละเฝ้าเสานะเป็นเกมบอลถ้วยอะไรเงี้ยคงไม่ใช่เอเดอร์สันนะครับ กวาดิโอนดีอาร์ตผมว่าจอห์นสโตนลงแน่ๆนะครับผมคายวอลเกอร์โรดี้อะไรเงี้ยผมว่าลง แจ็คกีลิตโฟเดนอาจจะเป็นดูกูก็ได้นะเอออาจจะมาลงแทนตรงสล็อตแจ็คกีลิตอ่ะไม่แน่นะอาจจะเป็นดูกูก็ได้นะโฟเดนเดอะบอยซิแบร์นาโดซิลวาและก็ฮาแลนด์นะครับถ้ามาจากชุดเต็มนี้ก็เชลซีก็ตามสไตล์ครับ ตามสไตล์เกมแมนซิตี้ทุกทีมที่เจอก็คือตั้งรับ นะครับขนาดมาดริดเกมแชมเปี้ยนส์ลีกยังตั้งรับเลยนะครับผม ส่วนเชลซีนะครับก็เปโตรวิชเฝ้าเสาน้ำแนวแล้วก็กุสโตชาโลบาซิลวาแล้วก็โคคูเรยา แต่ถ้าดีซาซี่มาซ้อมเรื่อยๆอย่างเงี้ยผมก็ เข็นลงก็ดีนะ นะครับผมไม่ค่อยไว้ใจชาโลบาอะไรปะ มันกลัวแม่งจะแบบเล่นพลาดอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตรงกลางไกเซโดกับเอนโซนะครับผมถ้าเอนโซลงได้นะ แล้วก็กาลาเกอร์ขึ้นไปเล่นตัวบนนะครับพอพาวเมอร์มูดิกแล้วก็แจ็คสันผมกลัวว่าจะเป็นสเตอร์ลิงอะไร แต่แต่ต้องดูไปนะเพราะว่ามันอาจจะแบบ อาจจะซ้อมได้ไม่เยอะมั้งสเตอร์ลิงอะไรเงี้ยก็แบบอาจจะยังไม่พร้อมมั้งสำหรับเกมนี้นะครับแต่ว่าไอ้นักเตะ อย่างคนอื่นอ่ะอย่างดีซาซี่สเตอร์ลิงอะไรพวกนี้ผมอยากให้มันพร้อมเกมกับอาร์เซนอลมากกว่านะครับผมนะก็ เกมนี้คงไม่พร้อมหรือไงผมผมไม่ได้ลงตัวจริงก็ไม่ได้เป็นไรนะเข้าใจได้นะครับผม โอเค หวังยังไงใช่ไหม คือซิตี้อ่ะ อาจจะมาในลักษณะที่แบบรัดกุมนิดนึงเกมเนี่ยผมว่ามันจะน่าเบื่อนิดนึงผมผมมองงั้นเลยนะเกมแม่งจะน่าเบื่อนิดนึง จำระมัดระวังทั้งสองทีมเกมอาจจะไปคล้ายๆเกมแชมเปี้ยนส์ลีกก็ได้นะ เล่นกันอย่างระมัดระวัง ไม่อยากให้เสียประตู แต่ถ้า ใครเป็นทีมที่บุก ซิตี้แน่นอนครับซิตี้แน่นอนเชลซีไม่ได้เป็นทีมที่ครองบอลเก่งขนาดนั้นนะเข้าใจปะ ต่อให้ตอนที่เจอกันในลีกสองเกมเราทำได้ดีแต่ว่า มันไม่ได้การันตีไงว่า เอฟ เอ คัพเนี่ยและเล่นที่เวมบลีย์เนี่ย เราจะการันตีได้แบบเล่นแบบนั้นได้อีกหรือเปล่าไงยังไม่ชัวร์ไงยังไม่แน่ใจเหมือนกันต่อให้ชนะถล่มทลายเอเวอร์ตันมา หกศูนย์ แต่ว่า มันก็ไม่ได้แบบว่าจะทำให้แบบโอ้โหมัน มันทำให้แบบเชลซีแม่งจะแม่งสู้ได้อะไรประมาณนี้คือแบบทำให้เชลซีดูสูสีกับแมนซิตี้โอ้ยังยังไม่ใช่ขนาดนั้นนะครับผมนอกจากว่า เชลซีแม่งพลิกขึ้นนำก่อนเลยเนี่ยก็ต้องระวังอีกซิตี้นะครับผมซิตี้คือซิตี้คือพวกคุณต้องท่องจำตรงนี้ไว้นะ นะครับผมซิตี้ก็ยังไงก็คือแมนซิตี้นะครับผมแล้วก็ผมว่าเป๊ปเอาแน่ถ้วยนี้นะครับ คือเน้นแน่ๆ นะครับผมขอให้ผ่านเข้ารอบชิงอ่ะประมาณนี้เจอแมนยูอะไรก็อีกเรื่องนึง นะครับผมเข้าไปเจอแมนยูผมว่าเผลอๆตบแล้วเป็นแชมป์ได้เลยก็ได้ นะครับผมแต่ก็ต้องดูกันอีกนะครับผมเพราะว่า อะไรก็เกิดขึ้นได้บอลนัดเดียวแต่เชลซีมีโอกาสชนะไหมมันก็เปอร์เซ็นต์มันไม่ได้เยอะไง นะครับผมจะชนะไหมเนี่ยมันมันไม่ค่อยมั่นใจน้อยอ่ะเปอร์เซ็นต์น้อย นะครับผมนะแต่เสมอแล้วไปต่อเวลายิงจุดโทษนี่มัน คือนอกจากว่าทั้งสองทีมแม่งเน้นแบบเล่นเล่นแบบรัดกุมระวังระวังชิบเป๋งอะไรเงี้ยไอ้อย่างเงี้ยผมว่าต่อเวลาแล้วยิงจุดโทษ นะครับแต่ถ้า มีอยู่ทีมนึงบุกแล้วก็ แล้วเฉียบขาดแล้วทำได้เนี่ยผมว่ายังไงก็มีทีมชนะนะครับผมอ่ะอย่างซิตี้นวดไปจนได้ประตูส่วนเชลซีสวนกลับแล้วได้ประตูอ่านั่นแหละชนะแน่ๆนะครับผมนะก็ประมาณนี้นะครับผมยังไงก็ ติดตามเชียร์ติดตามลุ้นกันนะครับผมสำหรับการเป็นผู้ชมที่ดีนะครับผมนะว่าทีมเชลซีจะเป็นยังไงต่อไปผมบอกแล้วครับเดือนเมษายนเหลือไม่กี่วันเนี่ยสิบกว่าวันเนี่ย มันก็น่าจะเห็นอะไรที่ชัดเจนเป็นตัวตัดสินได้ง่ายครับว่า ฤดูกาลหน้าเชลซีจะเป็นยังไงทิศทางมันจะเป็นยังไงนะครับผมอยู่บทสรุปนี้แหละ ตกรอบกับแมนซิตี้ปุ๊บ ต้องดูว่าบอร์ดบริหารจะว่ายังไงต่อเมื่อเชลซีไม่ได้ไปเล่นบอลยุโรปแต่กลายเป็นว่าพอดูในในแบบตารางคะแนนในพรีเมียร์ลีกเนี่ย มันอาจจะทำให้บอร์ดบริหารมองว่าเอ้ยยังมีลุ้นอยู่เว้ย คะแนนไม่ได้ห่างมากเว้ย แต่ว่าการที่โควต้าเชลซีเอ่อโควต้าอังกฤษในบอลยุโรปเหลือแค่สี่ทีม ยากขึ้นไปอีกเท่าหนึ่งนะครับถ้ามันเป็นห้าทีมยังพอว่านะ แต่นี่ถ้าเป็นสี่ทีมขึ้นมาปุ๊บคุณจะไล่ที่ห้ายังไงครับคำถามต่อไป ห่างตั้งสิบกว่าคะแนนน่ะสิบสามคะแนนน่ะ คุณไล่ยังไงครับ นี่คือคำถามที่ผมทิ้งเอาไว้นะครับผมยังไงก่อนจากไปนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Heart of Blue ไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมสามช่องเชลซีช่องเล็กๆช่องนี้นะครับสำหรับวันนี้ในช่วง BeforeTheMatch นะครับเกม เอฟ เอ Cup รอบรองชนะเลิศ ที่ แมนเชสเตอร์ ซิตี้จะพบกับเชลซีแล้วก็ขอจะเตะกันในคืนวันเสาร์นะครับเวลา ห้าทุ่มสิบห้า นำก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ใน โอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ